นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่สถานีอบรมนะครับงานยางแล้วก็ งานซ่อมบำรุงพื้นฐานนะครับก็สำหรับตรงนี้เราก็มา train กันเพื่อที่เราจะ ไปออก Fix It จิตอาสานะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่กัน นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คชื่อก่อนนะครับตามรายงานที่ได้มาจาก Fix It นะครับ วีรพัฒน์วงคุ้มครับ โอเคครับ เทพหัสดินครับกฤษดาครับ นพวิชัยครับโอเคครับ ก็ ถือว่ามาครบนะครับก็หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าขั้นตอนของเราเนี่ยเวลาที่ ลูกเวลาที่ประชาชนนะครับเข้ามารับบริการนะครับในงานของเราเนี่ยนะครับเราก็จะนำรถเข้ามาขึ้นลิฟต์นะครับจุดที่อันตรายจุดแรกก็คือในเรื่องของการเข้าลิฟต์นะครับก็จะมีหนึ่งคนนะครับที่เป็นคนให้สัญญาณนะครับในการขับรถเพราะว่าอาจจะมี เฉี่ยวชนได้นะครับอันที่สองก็คือนะครับการใช้งานลิฟต์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะอธิบายในขั้นตอนการปฏิบัติงานอีกทีหนึ่งนะครับเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ความอันตรายอีกตัวหนึ่งก็คือประแจปอน นะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ จะมีการปรับตั้งนะครับค่าเนี่ยถ้าสำหรับขันปอนล้อเนี่ยก็จะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหรือแปลงเป็นค่าฟุตปอนด์อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรหรือแปลงเป็นค่าฟุตปอนด์ก็คือแปดสิบแปดฟุตปอนด์นะครับอย่างชนิดนี้ก็จะมีอยู่สองค่านะครับที่สามารถปรับตั้งได้นะครับก็ถ้าเป็นขันน็อตล้อก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ข้อควรอันตรายก็คือขันห้ามเกินค่าแรง torque ไม่งั้นเดี๋ยวล้อเราจะเกิดเดี๋ยวล้อประชาชนจะเกิดอุบัติจะเกิดความเสียหายได้ นะครับ รวมถึง นะครับเครื่องมือตัวนี้ห้ามหล่นนะครับไม่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายได้ นะครับ อีกสองเครื่องมือนะครับก็จะเป็นเครื่อง เปลี่ยนเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็ถ่วงล้อ นะครับตรงนั้นก็จะมีมีระบบ safety แล้วก็ป้องกันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายในงานต่อๆไปนะครับก็สำหรับ ช่วงเช้านี้นะครับที่เราเจอกันก็ผมจะให้เวลาห้านาทีนะครับในการทำความสะอาด นะครับพื้นที่ปฏิบัติงานรอบๆรวมถึงการจัดเตรียมเครื่องมือนะครับเช็คดูเครื่องมือว่าพร้อมหรือเปล่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญครับผม ครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเรียน ในการปฏิบัติงานก็คือการตรวจสอบสภาพรถนะครับก่อนใช้งานนะครับรวมถึงนะครับการ ถ่วงล้อนะครับถ่วงล้ออ่ะทีนี้ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องนำรถเข้ามาสู่ช่องนะครับช่องลิฟต์ช่องให้บริการนะครับทีนี้ลักษณะการให้สัญญาณเนี่ยนะครับตอนที่รถยังเข้ามาไม่ถึงเนี่ยเราก็จะนะครับให้สัญญาณนะครับโดยการกวักกวักมือเรียกเข้ามานะครับพอนะครับพอรถเนี่ยมาถึงแล้วนะครับถ้ารู้สึกว่านะครับถ้ารู้สึกว่าทางด้านขวาเนี่ยนะครับยังต้องขยับทางด้านขวานะครับให้เอามือทางด้านนี้ก็คือ ให้หยุดนะครับแล้วก็ให้ขยับมาทางด้านขวาเพิ่มนะครับ นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ขยับทางด้านซ้ายนะครับเราก็พลิกนะครับให้ขยับมาทางด้านซ้ายนะครับพอเสร็จแล้วพอถึงจุด จุดที่รถทั้งสองข้างนะครับมาถึงจุดที่โอเคแล้วก็ให้ทำมือหยุดนะครับเพื่อเป็นการให้สัญญาณเพื่อน นะครับเพื่อนที่อยู่ในรถนะครับก็ทำการลดกระจกนะครับเพื่อจะได้ฟังสัญญาณเพื่อนนอกจากสัญญาณมือแล้วก็เป็นสัญญาณเสียงนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับคนที่ให้สัญญาณก็ สามารถพูดนะครับเพื่อให้เพื่อนขยับช่วยเหลือได้ นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้ลองขยับรถเข้ามาในจุดจอดได้เลยครับ ครับหลังจาก หลังจากที่เรานำรถนะครับเข้ามาจอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเปิดฝากระโปรงนะครับอ่าแล้วก็ปูผ้าคลุมแก้มรถนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเช็คสามสิบตรวจเช็คสามสิบสี่รายการให้กับประชาชนนะครับเพื่อให้เขามั่นใจในสภาพรถของเขาเพื่อที่จะพร้อมออกไปใช้งานนะครับในช่วงเทศกาลนะครับสามสิบสี่รายการเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับอย่างเช่นตรวจสภาพยางแล้วก็แรงดันลมยางสี่ล้อนะครับการทำงานไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินไฟเบรกไฟถอยกระจกมองข้างนะครับระบบแอร์ระบบฟรีพวงมาลัย ระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับระบบแป้นเบรกแป้นคลัตช์นะครับเบรกมือสภาพกระจกมองหลังนะครับการทำงานของแตรนะครับการทำงานของที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องเช็คให้เขาด้วยก็คือตัวเข็มขัดนิรภัยว่าทำงานปลอดภัยหรือเปล่าทำงานได้หรือเปล่านะครับวิธีการเช็คก็คือนำดึงเข็มขัดนิรภัยลงมานะครับระยะหนึ่งแล้วก็กระตุกแรงๆนะครับถ้ากระตุกแล้วมีแรงต้านก็คือทำงานปกตินะครับการทำงานของระบบเซ็นทรัลระบบล็อกนะครับกระจกนะครับแล้วก็ไฟโชว์แผงหน้าปัดต่างๆการทำงานของเบาะขยับได้ไหมการทำงานของไฟฟ้าด้านหลังแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือในห้องเครื่องยนต์นะครับก็เอาไฟฉายมาส่องดูรอยรั่วต่างๆนะครับระดับน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเบรกพวงมาลัย power นะครับระดับน้ำกลั่นสภาพ ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ระดับน้ำมันเกียร์ความตึงสายพานอัลเทอร์เนเตอร์นะครับรวมถึงน้ำหม้อน้ำน้ำหล่อเย็นระดับน้ำในถังพักฝาหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำท่อน้ำต่างๆแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของพัดลมนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยพร้อมนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับครับหลังจากที่เราตรวจสอบสภาพรถนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมใช้งานนะครับเราก็สามารถ ให้รถคือรถให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ให้ประชาชนได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยในกรณีที่เกิดปัญหานะครับยางเกิดการรั่วนะครับหรือต้องการที่จะเปลี่ยนยางนะครับหรือต้องการที่จะถ่วงยางนะครับถ่วงล้อนะครับก็จะทำการนะครับถอดล้อออกมาเพื่อ maintenance บำรุงรักษานะครับทีนี้นะครับตอนขึ้นลิฟต์ นะครับก็จะมีข้อควรระวังอยู่นะครับอย่างตอนขึ้นนะครับเราก็จะทำการล็อกสลักนะครับอย่างสลักตัวนี้นะครับ นะครับก็จะทำการ นะครับ ล็อกตรงนี้นะครับกดลงไปให้มันนะครับแนบให้เฟืองเนี่ยมันขบกันนะครับเพื่อที่จะล็อกขาลิฟต์ไม่ให้ขยับนะครับพอเราล็อกเสร็จทั้งสี่ล้อเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำลิฟต์ขึ้นนะครับตอนนำลิฟต์ขึ้น นะครับก็กดนะครับจะสังเกตเห็นการล็อกนะครับ ของขาลิฟต์แต่ละข้างนะครับ พอขึ้นในระดับที่เราพอใจแล้วนะครับเราก็จะทำการนะครับกดลงระดับหนึ่ง นะครับ นะครับ หลังจากนี้ก็จะไม่ลงแล้วนะครับไอตัวขาลิฟต์ก็จะไป นั่งอยู่ที่ขั้นบันไดนะครับก็จะทำให้ เราเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะระหว่างการปฏิบัติงานได้ทีนี้ในเมื่อเรา maintenance เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องการที่จะนำลิฟต์ลงนะครับนำรถลงนะครับเราก็ต้อง ทำการเอารถขึ้นไปก่อนนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็น นะครับสลักสีส้มนะครับอยู่ทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับให้ดึงสลักนะครับทั้งสองข้าง นะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็เราก็จะนำลิฟต์ลงได้นะครับเดี๋ยวให้ อ่าวีนะครับไป นำสลักอีกฝั่งหนึ่งลง อ่าเมื่อนำสลักอีกข้างหนึ่งลงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด นะครับลิฟต์ลงนะครับ อ่าสมมติในกรณีนี้นะครับรถประชาชนนะครับล้อหน้าเนี่ยต้องการที่จะถ่วงล้อนะครับเราก็จะทำการคลายล้อหน้าออกมานะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูในกรณีที่นะครับ ในกรณีนี้เราก็จะต้องทำการคลายน็อตล้อนะครับออกก่อน นะครับคลายน็อตล้อออกก่อนนะครับผม คลายน็อตล้อนะครับเพื่อที่ตอนที่เรายกลิฟต์ขึ้นลอยแล้วเราจะได้ขันออกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลอง เดี๋ยวผมอันนี้สาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวนักเรียนค่อยมาปฏิบัติตามพอเสร็จแล้วเราก็นำลิฟต์ขึ้นแล้วก็ถอดล้อออกมานะครับผมแล้วก็แล้วก็นำยางเนี่ยไปแล้วแต่ว่าถ้าเสียหายก็นำไปปะให้ประชาชนนะครับหรือจะนำมาเปลี่ยนนะครับไปหายางมาเปลี่ยนให้ประชาชนหรือจะเป็นกรณีที่ถ้าปะเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็จะทำการถ่วงล้อนะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยวให้เราลองปฏิบัติดูครับผมอ่ะครับอันนี้ขั้นตอนการถ่วงล้อนะครับเราก็ทีนี้วิธีการเนี่ยเราก็ต้องนำการล้อเนี่ยนำล้อไปติดตั้งกับตัวเครื่องถ่วงล้อก่อนนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องต้องอธิบายตรงหน้าจอก่อนหน้าจอเนี่ยมันจะมีด้าน A ด้าน B แล้วก็ด้าน D นะครับด้าน A เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัววัดระยะห่างนะครับระหว่างล้อกับตัวเครื่องนะครับว่าระยะห่างเท่าไหร่ซึ่งจะมีสเกลบอกด้านล่างนะครับพอเราวัดระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาใส่ค่าตรงนี้ว่าสเกลตรงนี้เท่าไหร่นะครับโดยระยะที่จะต้องวัดก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้ครับมุมขอบกระทะล้อนะครับด้าน B ก็จะเป็นความกว้างของหน้ายางนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัวแม็กหรือตัวล้อกระทะเหล็กนะครับซึ่งรหัสตรงนี้จะอยู่ที่ ห้า เจ คูณ สิบสี่ นะครับก็คือหน้ายางจะอยู่ที่ห้านะครับส่วนขนาดกระทะล้อจะอยู่ที่สิบสี่นะครับพอเรารู้ค่าเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยนะครับเราก็นำยางไปติดตั้งนะครับโอเคครับครับก็หลังจากที่เราติดตั้งนะครับล้อลงบนเครื่องถ่วงล้อแล้วนะครับเราก็จะทำการวัดระยะนะครับอย่างอันนี้เราวัดได้สิบสี่นะครับเราก็กรอกกรอกค่าที่ด้าน A นะครับระยะห่างสิบสี่ด้านหน้ากระทะล้อความความกว้างหน้ายางเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับเป็นห้านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางล้ออยู่ที่สิบสี่นะครับพอเราเซ็ตค่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปิดเครื่องมาเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับปิดตัวครอบนะครับ
ว่า
อ่านะครับอย่างอันนี้ก็คือเป็นล้อของรถวิทยาลัยเราที่ถ่วง เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาเนี่ยก็จะศูนย์ศูนย์นะครับไม่ไม่ไม่ต้องส่งเพิ่มเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่สาธิตให้เห็น นะครับเดี๋ยวผมจะ แกล้งนะครับถอดตัวถ่วง ออกนะครับแล้วก็ให้เราลองถ่วงดู นะครับผมอ่ะครับเดี๋ยวรอลองปฏิบัติโอเคครับ ครับจากใบรายงานที่คุณปฏิบัติมานะครับก็สามสิบสี่รายการนะครับก็รถคันนี้ก็ปกติดีเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็สังเกตเห็นว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราก็จะนำใบตัวเนี้ยนะครับไปแจ้งกับอาจารย์นะครับผู้ควบคุมศูนย์นะครับหรือผู้ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่เพื่อดำเนินการแก้ไขให้ประชาชนต่อไปนะครับเพื่อที่เขาจะได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับพอเสร็จแล้วพอเรา ปฏิบัตินะครับพอเราปฏิบัติงานเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือมอบหมายใบงานนี้นำใบงานนี้ไปส่งให้กับอาจารย์ผู้ควบคุมศูนย์นะครับแล้วก็เก็บทำความสะอาดจุดที่เราปฏิบัติงานให้เรียบร้อยนะครับดูแลเครื่องมือนะครับ ครับโอเคหลังจากที่เราปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องมือเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับรถก็ส่งมอบให้ประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับก็การปฏิบัติงานของเรานะครับก็จะวนลูปอย่างนี้เรื่อยๆทั้งวันนะครับอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องนะครับดูแลประชาชนนะครับที่มาใช้บริการศูนย์ฟิกอิตจิตอาสาของเรานะครับนัดหมายนะครับก็เจอวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับธันวาคมนะครับช่วงเช้า นะครับหกโมงนะครับเรามาเจอกันที่หน้าศูนย์ฟิกอิตนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวออกบริการให้ประชาชน นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ อ่าโอเคนะครับก็สี่คนนะครับตั้งแต่ช่วงช่วงแรกก็ครบเหมือนเดิมก็ ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ นะครับดูแลช่วยเหลือประชาชนพี่น้องชาวไทยของเรานะครับอ่ะหัวหน้าห้องเชิญครับ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ